สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายจ้า สองตัวบนตรงๆ 83 87 88 80 93 97 98 90 13 17 18 10 เด่นไปที่ 38 93 93 10 10 10 10 เด่นให้สามคู่ 7 8 9 ติดเบิดเลยค่ะ ติดเด่นหมดเลย 7 8 9 หน้ามา หน้ามานะ บนอย่างเดียว หน้า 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 น่าสนจ้ะ เด่นนะเด่นนะ ติดกับแต้มพี่น้องติดกับแต้ม ติดกับแต้มแล้วก็ติดกับเด่นด้วย8นี่7ไม่ติดกับแต้มเด้อ ตัวนี้ติดกับแต้มเด้อ ติดแต้ม ตัวนี้ก็ติดแต้มก็เลยเด่นให้ บนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ตรงๆด้วย2 4 6 8 10 12ชุด12ชุดบนอย่างเดียว ตรงๆนะจ๊ะ แนวทางจะลงแนวทาง แนวทางลาวพัฒนา แคปหน้าจอได้จ้า ลาวพัฒนาที่9นะคะ โค้งสุดท้ายจะโค้งสุดท้าย แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ อืม
สวมในแม่สองขวด
เด่น ตัดด้วยแต้ม ตัดด้วยแต้มเด้อเด้อ แต้มมีหยังบ่ แต้ม แต้มศูนย์ มีแต้มสอง ตัดด้วยแต้มพี่น้อง ตัดด้วยแต้มเด้อ ตัดด้วยแต้มจ้า แต้มสอง แต้มศูนย์ แต้มสอง อันนี้ก็สอง อันนี้ก็สองนะพี่น้องเด้อ ตัดใส่แต้มเด้อ นะ จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ